สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้วิดีโอนี้นะคะพิเศษมากๆเลย เพราะว่าออนตั้งใจนะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้นะคะ เครื่องทำมาสนั่นเองค่ะ ซึ่งออนนะคะได้อัปโหลดรูปลงไปใน Facebook นะคะแล้วก็มีสาวๆเนี่ยกดไลค์กันเยอะมากนะคะ ดังนั้นออนคิดว่าออนจะต้องรีบมาทำวิดีโอนี้ให้ดูกันเลยค่ะ ซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะออนได้สั่งซื้อนะคะ เน้นว่าซื้อนะคะ เต็มราคานะคะ ไม่มีส่วนลดใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากร้านออนไลน์ร้านหนึ่งนะคะ โดยราคาเครื่องนี้นะคะจะอยู่ที่ 3,800 บาทนะคะ คือเครื่องนี้สามารถปั่นผลไม้ได้นะคะ แล้วก็มีถาดมาสอยู่ในตัวนะคะ เวลาที่เราทำมาสเสร็จนะคะ เราก็ไม่ต้องเทมาสอะไรลงในถาดเลยค่ะ คือเครื่องนี้มันจะทำหน้าที่ของมันให้ครบเลย ซึ่งเรียกว่าค่อนข้างครบครันนะคะ แล้วก็สะดวกสบาย แต่ข้อเสียนะคะก็คือจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการพกพาไปไหนไกลๆนะคะ เพราะว่าเครื่องค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าสำหรับออนเนี่ยออนโอเค เพราะว่าออนชอบนะคะที่จะทำมาสที่บ้านนะคะ จะมาสตอนเช้าหรือว่ามาสก่อนนอนก็ได้ค่ะ ซึ่งมาสที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นมาสผลไม้ค่ะ ซึ่งก็จะปั่นแอปเปิลนะคะ รวมกับ collagen นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นแผ่นมาสแล้วก็มาสหน้าเย็นๆเลยค่ะ พร้อมไปดูกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ จะไปสาธิตวิธีการทำมาสให้ดูกันเลยก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเมนูกันก่อนค่ะ ปุ่มเขียวๆที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่เราเลือกโหมดต่างๆนะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะก็คือจะเป็นปุ่มที่กด automatic นะคะ ปุ่มที่2นะคะก็จะเป็นปุ่ม power ค่ะ ดังนั้นตอนนี้ที่กระพริบอยู่ก็แปลว่า on อะเสียบปลั๊กแล้วนะคะ ดังนั้น power เนี่ยก็ on อยู่นะคะ ปุ่มที่3นะคะจะเป็นปุ่มสำหรับในการล้างต่างๆนะคะ ส่วนปุ่มที่4นะคะก็จะเป็นปุ่มสำหรับการทำมาสก์จำพวก liquid นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาสก์ไวน์แดงหรือว่ามาสก์นมค่ะ ปุ่มที่5นะคะก็จะเป็นปุ่มสำหรับการปั่นผลไม้ค่ะ ปุ่มที่6นะคะ ถ้าสัญญาณไฟกระพริบก็แสดงว่ากำลังทำงานนะคะ ปุ่มที่7ถ้าสัญญาณตรงเนี้ยกระพริบปุ๊บก็แปลว่าขั้นตอนการทำมาสก์เสร็จแล้วค่ะ ส่วนปุ่มที่9นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่เรากด Open หรือว่ากด Confirm นั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้ในการทำมาสก์ก็คือ Meiji Collagen Active Peptide นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาแถมมากับตัวเครื่องค่ะ ส่วนออนนะคะ ลองถามร้านที่ออนซื้อมาแล้วเขาบอกว่าสามารถซื้อแยกได้นะคะ ซึ่งในการทำมาสก์แต่ละครั้งนะคะ เราจะใช้ collagen ทั้งหมด 2 เม็ดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเปิดฝาตรงนี้ค่ะ หย่อน collagen ลงไปนะคะ 1 เม็ด 2 เม็ดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำเข้าไปค่ะ โดยเราจะใช้ตัวฝาของเขาเลยนะคะ ซึ่งจะมีปริมาณน้ำบอกนะคะ ว่าต้องใช้น้ำเท่าไหร่ ซึ่งการทำมาใช้น้ำที่ 80 มิลค่ะ ค่อยๆเทลงไปอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราจะปั่นนะคะ เราก็ใส่ผลไม้ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเวลากดปั่นนะคะ ก็จะมีเจ้านี่นะคะ ในการช่วยดันผลไม้ลงไปเหมือนเวลาเราคั้นน้ำผลไม้ค่ะออนก็จะกดเลือกโหมดนะคะจนกระทั่งไฟนะคะ กระพริบที่จุดที่ 5 ที่แนะนำไปเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มสีแดงนะคะ เพื่อทำการปั่นผลไม้ค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็กดปุ่มแดงเลยค่ะ เพื่อทำมาสนะคะ จะได้ยินเสียงอย่างนี้นะคะ ไฟสีม่วงๆนะคะ จะทำงานอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เราก็รอนะคะ เมื่อกี้นะคะก็จะมีเสียงตี๊ดนะคะ แต่ว่าไม่ทันได้อัดไว้นะคะ ซึ่งถ้าได้ยินเสียงตี๊ดเนี่ยแปลว่าเราสามารถดึงถาดมาสออกได้นะถาดมาสนะคะ เวลาดึงจะยากนิดนึงนะคะ ต้องใช้มือจับตัวเครื่องไว้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นมาสที่เสร็จแล้วค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นสีเหลืองๆนะคะ นั่นก็คือแอปเปิลนั่นเองเนื้อมาสใกล้ๆนะคะ ตอนนี้จะยังเป็นน้ำอยู่ค่ะ ดังนั้นรอ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะเซ็ตตัว เมื่อกี้นะคะออนก็สาธิตวิธีการใช้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาดูกันเลยค่ะว่ามาสที่ทำนะคะ ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เห็นกันใกล้ๆไหมคะนี่นะคะ ก็จะเป็นแผ่นมาสใสๆแบบนี้เลยออนก็จะค่อยๆ แกะแผ่นมาสออกมานะคะ ก็จะเป็นแผ่นเจลแบบนี้เลย นี่นะคะ แผ่นมาสที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ เพราะว่าเราคั้นน้ำแอปเปิลค่ะ เดี๋ยวไปมาสหน้าโชว์กันเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะมาร์กแล้วนะคะ ซึ่งแนะนำว่าต้องนอนนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะไหลนะคะ
ก็จะเป็นมาสตอนที่เรามาสนะคะ เนื้อก็จะเป็นเจลแบบนี้เลยค่ะนี่ก็จะเป็นเจลใสๆนะคะ จริงๆเวลามาสเนี่ยไม่ควรพูดเนาะแต่ว่าก็อัดวิดีโอให้ดูนะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการทำมาสหน้าด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้ออนสาธิตวิธีการทำมาสผลไม้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ